ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับแก้กรรมหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่สามร้อยเก้าสิบสอง ข้อที่สามร้อยสิบหก ความยากจน และการกู้หนี้ ท่านกล่าวว่า เป็นความทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้มาเลี้ยงชีวิตย่อมเดือดร้อน เพราะเจ้าหนี้ติดตามบ้างเพราะถูกจับกุมบ้าง การจับกุมนั้นเป็นความทุกข์ของผู้ได้กาม ถึงแม้ในอริยวินัยนี้ก็เหมือนกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ สั่งสมแต่บาปกรรม กระทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ปกปิดอยู่ด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางจิต เพื่อไม่ให้ผู้ใดรู้จักเขา ผู้นั้น พอกพูนบาปกรรมอยู่เนืองนิด ในที่นั้นๆคนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน เสมือนคนยากจนกู้หนี้มาบริโภคอยู่ย่อมเดือดร้อน ความตรีตรึก ที่เกิดจากวิปฏิสาร อันเป็นเครื่องทรมานใจ ย่อมติดตามเขาทั้งในบ้านและในป่า คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานบางอย่าง หรือว่าถูกจองจำอยู่ในนรก การถูกจองจำนั้นเป็นทุกข์ ชนิดที่ธีรชนไม่เคยประสบเลย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้วางศัสตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุปบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง อุปบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่า ตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คือ อุปบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุปบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์ นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่ กระทำอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้ไม่กระทำ ปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างบนทุกประการ และยังได้ตรัสไปถึง วจีสุจริตสี่มโนสุจริตสามด้วยข้อความอย่างเดียวกัน